สวัสดีครับในคลิปวันนี้เรามากันที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ ก็ห่างหายจากการลงคลิปไปพอสมควรนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องระวังครับพอดีที่บ้านผมก็จะมีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะฮะ ฉะนั้นการเดินทางอะไรก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ เรานับเวลาดูแล้วก็น่าจะสี่เดือนได้แล้วนะครับที่เราไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ เราก็เลยเลือกสถานที่เที่ยวที่ไม่ไกลจากบ้านครับ ก็คือที่วัดเขาตะแบกนั่นเองฮะและสำหรับไฮไลท์ของวัดเขาตะแบกก็คือทางเดินกระจกนะฮะ ซึ่งเขาก็เปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดนะฮะ แล้วก็เพิ่งกลับมาเปิดได้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานี้เองฮะ ส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณที่จอดรถของทางวัดนะครับ ใครนำรถมาก็สามารถมาจอดบริเวณนี้กันได้ครับ ที่จอดรถถึงจะดูว่าเยอะแต่ถ้าใครมาสายหน่อยนี้ก็อาจจะหาที่จอดไม่ได้นะครับ นั้นถ้าใครมาก็แนะนำให้มากันแต่เช้านะฮะ เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปบริเวณภายในวัดกันครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมีการตรวจตามมาตรการการคัดกรองนะครับ ก็ต้องล้างมือแล้วก็ล้างแอลกอฮอล์ฮะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ซื้อโบอธิษฐานนะครับ ราคาโบอธิษฐานเส้นละ สามสิบ บาทครับ ทุกอย่างจะเป็นลักษณะของบริการตัวเองนะฮะ ก็สามารถมาซื้อแล้วก็จ่ายเงินได้เลยครับ อย่างด้านนี้ก็จะมีบริการดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ ราคาดอกไม้ธูปเทียนอยู่ที่ชุดละ ยี่สิบ บาท แล้วก็สังฆทานชุดละ หนึ่งร้อย บาทครับ สำหรับการมาที่เขาตะแบกนะครับ เขาก็มีข้อแนะนำอยู่นะครับว่าตอนนี้ขึ้นเนี่ยให้สวมถุงเท้าที่จัดเตรียมไว้ให้นะฮะ แล้วก็อาจจะมีการงดให้บริการนะครับในกรณีที่ฝนตกด้วยฮะหรือหมอกลงจัด พอเดินเข้ามาอีกหน่อยครับก็จะเจอบริเวณที่เป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็โซนที่เขาแขวนโบอธิษฐานนะฮะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่หลายๆคนนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ หลังจากถ่ายรูปบริเวณโบอธิษฐานกันแล้วนะครับ ก็เดินลอดไปด้านในกันเลยครับ มาช่วงเช้าๆแบบนี้ก็จะแดดร้อนนิดนึงครับ ถ้าใครมาก็อย่าลืมเตรียมร่มมานะครับ นี่ครับหลังจากเดินมาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ เราก็จะเห็นสะพานกระจกอยู่ด้านบนเลยครับ เอาละเดี๋ยวให้ชมวิวบริเวณด้านล่างนะครับ นี่เป็นวิวตอนที่ยังไม่ใช่สะพานกระจกนะฮะ แต่ก็ความสูงก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับก็เป็นวิวบริเวณด้านล่างนะฮะ ยังไม่ค่อยสูงมากครับ แต่ก็พอเห็นวิวไกลๆตรงนู้นก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวเดินกันต่อครับ เดี๋ยวคงต้องเดินกันอีกสักพักหนึ่งนะฮะ หลังจากเดินมาถึงสุดปลายสะพานนะครับ ก็จะมีป้ายบอกให้ไปทางด้านซ้ายนะครับ ทางไปสะพานกระจกฮะทางเดินเขาทำไว้ดีครับ ดูร่มรื่นมากเลยนะครับ เอาละครับหลังจากเดินมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะพอได้เหงื่อครับเราก็มาถึงด้านบนกันแล้วฮะถ้าขึ้นไปด้านบนก็สามารถขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโสธรได้นะครับส่วนถ้าจะไปทางสะพานกระจกก็ไปทางนี้ทางซ้ายได้เลยครับนี่ครับถ้าใครจะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ ก็ต้องเดินต่อขึ้นไปด้านบนอีกครับ แต่ดูแล้วเราน่าจะไม่ไหวครับในทริปนี้นะฮะ ก็เลยเลือกที่จะไหว้ด้านล่างครับ แล้วก็เดินไปต่อที่สะพานกระจกกันดีกว่าฮะบริเวณด้านบนเขาก็จะมีบริการห้องน้ำให้แทบจะทุกจุดเลยนะครับ อย่างตรงก่อนที่จะขึ้นสะพานกระจกนี้ก็มีตรงนี้อีกจุดหนึ่ง เรามาถึงบริเวณที่ซื้อตั๋วแล้วครับ และตามที่บอกไปข้างต้นนะฮะว่าในช่วงนี้เขามีการจำกัดจำนวนคนครับ ที่ขึ้นได้ทีละหนึ่งร้อยนะฮะเขาก็เลยจะมีพื้นที่ให้เรารอครับนี่ครับก็ทำไว้ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ นี่ครับเราได้บัตรมาแล้วครับก็จะมีเลขบอกที่ตัวบัตรด้วยนะฮะเราได้เป็นเลขหนึ่งสามแปดครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขามาแขวนโบอธิษฐานได้ด้วยนะฮะ พอเราเดินมาบริเวณด้านในนะฮะ
อ่ะเชิญครับผมคุณพี่จะเข้าก่อนไหม
แล้วก็มองย้อนกลับไป
เดี๋ยวเผื่อจะรอที่นะครับผม
ไกลๆตรงนู้นนะครับที่เรามองขึ้นมา เดินมาถึงตรงนี้ประมาณยี่สิบนาทีครับ
อ่าสิ่งของของท่านนะครับผมให้เอาติดตัวเข้าไปเลยนะครับผมเราจะไม่ออกทางนี้แล้วนะครับ
แล้วด้านบนก็จะต้องใส่ถุงเท้ากันก่อนนะครับ
อ่าเพื่อนๆท่านใดจะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อ
ใส่ถุงเท้าก็เรียบร้อยครับ
เชิญครับ
ก็สามารถใส่สวมทับลงไปได้เลยนะครับ เข้าไปด้านในกันครับ
แป๊บนึงครับ
เนี่ยเราก็ยื่นบัตรที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ
เชิญครับผม
เราออกมาเดินบริเวณด้านหน้าที่เป็นสะพานกระจกแล้วครับ
เราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมถุงเท้าในถังนะครับใส่ถุงเท้าก่อนนะครับผม
ก็จะ เสียวๆนิดนึงนะครับ ตามที่เขาเขียนไว้ก็สูงจากพื้นด้านล่างเนี่ยประมาณยี่สิบห้า
ถุงเท้าในถังครับ ถุงเท้าในถังอ่า
เมตรนะฮะ
ขอบัตรด้วยนะครับผมอ่าเชิญครับผม
ก็จะ เด็กก็กลัวนะครับ
มาครับผมยินดีนะครับผมยินดีทุกท่านนะครับ
แต่ผมดูแล้วก็ทำค่อนข้างจะดีนะฮะ ดูแข็งแรงดีครับ
ท่านใดนะครับที่ว่ากำลังลงมาจากบนวิหารนะครับเราให้ท่านเลี้ยวซ้ายมือนะครับหรือขวามือผมนะครับ อ่าให้ท่านไปซื้อบัตรก่อนนะครับเรามีบัตรจำหน่ายอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมตรงร้านค้าสวัสดิการนะครับอ่าเลี้ยวลงไปประมาณสักสี่ให้ท่านเลือกนะครับผม
เดี๋ยวลองมองย้อนกลับไปฮะตรงบริเวณที่เราเดินเข้ามาครับตรงนู้น ตอนนี้เวลาสิบโมงเช้านะฮะ คนก็เยอะประมาณนี้ครับ
อ่าท่านเดินผ่านมาครับมาดูว่านึกว่าจะขายบัตรอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่เสีย
ถึงจะเป็นวันช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะฮะก็ยังถือว่ายังไม่เยอะนะ ไม่เหมือนช่วงที่เปิดใหม่ๆครับ
อ่ามาแล้วครับบัตร จุดจำห หน่ายบัตรก็อยู่ตรงร้านค้าสวัสดิการเช่นกันนะครับผม
เหมือนช่วงนั้นคนจะเยอะกว่านี้นะฮะ ลองต่อแถวแล้วก็นั่งรอกันเป็นรอบๆเลยครับ
ครับผมยินดีต้อนรับนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับผม
ข้างหน้าก็จะสุดพื้นที่ทางเดินกระจกแล้วครับ เดี๋ยวลองดูวิวด้านนอกกันบ้างครับนี่ฮะก็จะเป็นวิวที่เห็นจากบริเวณสะพานกระจกนะฮะ เห็นไปไกลมากเลยครับตรงนู้นนะฮะ เราลองมองไปด้านล่างดูบ้างครับ เดี๋ยวเดินออกไปด้านนอกกันครับตรงนี้เขามีบริเวณถ่ายรูปที่ระลึกนะฮะคิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ตอนนี้เราก็เดินออกมาบริเวณด้านนอกกันแล้วนะครับ ร่มนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ไม่มีนี่ไม่ได้เลยครับเพราะแดดแรงจริงๆครับ ก็มาดูความคืบหน้าครับของการสร้างนะฮะ ถือว่าทำไปได้ค่อนข้างจะเยอะแล้วครับ ก่อนที่จะลงไปด้านล่างครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีวิวสวยครับแต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพื้นที่เขายังทำไม่เสร็จฮะ ก็มีการกั้นไว้แบบชั่วคราวนะฮะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่เอามาฝากกันหลังจากนี้ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็คงจะเอาคลิปมาลงกันต่อเนื่องนะครับ นี่ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ